ในการเลือกตั้งครั้งใด ถ้าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ จะต้องดำเนินการอย่างไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ในเรื่องของในการจัดการเลือกตั้งเนี่ยถ้าผู้มีสิทธิ์ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ได้เนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ ข้อแนะนำก็คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง จะต้องแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในเขตท้องที่ด้วยตนเอง หรือจะทำเป็นหนังสือมอบหมายให้บุคคลอื่นเนี่ยไปยื่นแทน หรือจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน หรือแจ้งเหตุทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยต้องแจ้งเหตุดังกล่าวภายใน7วันก่อนวันเลือกตั้ง หรือภายใน 7 วันนับแต่วันเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนวทางนะครับในการเลือกตั้งเนี่ยถ้าไม่อาจไปใช้สิทธิ์ได้ ก็จะต้องแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ต่อนายทะเบียนนะครับ คุณผู้ชมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลือกตั้ง สามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วนหมายเลข 1444 นะครับ